สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เพจของเรานะครับ กินดีอร่อยดีหรือว่าหมึกย่างรุ่งเรืองเขาใหญ่นะครับ วันนี้นะครับมาดูร้านพี่ชายเรานะครับผม ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งนะครับผม มาด้านนี้เลย อร่อยไหมพี่
อร่อยครับ
อร่อย อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
10 ให้เท่าไหร่ครับ
10 เต็ม 10ไปเลย
10 เต็ม 10ครับผม มาด้านนี้เลย นี่เลยนะครับ ลูกชิ้นเรา อย่างนี้เลยนี่นะครับ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดินมาเรื่อยๆครับ จุดเด่นของเขาใหญ่เลยนะครับ พี่อยู่ที่สี่แยกนะครับ นี่เลย สี่แยกกุดคะนะครับผม ด้านซ้ายจะเป็นเซเว่น ฝั่งตรงข้ามนะครับ จะเป็นบิ๊กซีนะครับผม อยู่ติดกับร้านยานะครับ อยู่หน้าร้านเจ๊หมวยครับผม เป็นร้านขายของชำนะครับผม ใครสนใจมาซื้อทางนี้ได้นะครับ อาหารนะครับผม เป็นพวกผักพวกอะไรมีหลากหลาย สั่งแกได้ครับ นี่เลยดูลูกค้าจดเลยครับผม พี่มากินบ่อยไหมครับพี่ เป็นไงครับรสชาติ10ให้เท่าไหร่พี่10ให้เท่าไหร่ครับ10เต็ม10พี่ให้เท่าไหร่
9ไป
ให้9ครับผม ทางนี้ให้9นะครับผมสวัสดีครับ พี่ผู้ชายสองพี่ผู้หญิงครับ ร้านนี้เป็นไงครับรสชาติ10ให้เท่าไหร่ครับผม
ให้10ไปเลย
10ให้10ไปเลยครับผมร้านนี้ให้10ไปเลย ครับอร่อยครับผม ฝากร้านเราด้วยนะครับผมหมึกโกเด้งนะครับโกเด้งโกเด้งนายโก้นะครับผม มาเลยครับสวัสดีครับคุณลุงคุณป้า เป็นไงบ้างครับรสชาติร้านนี้
อร่อยจ้ะ
10ให้ได้10เต็ม10
ใช่
ให้ได้เท่าไหร่ครับ
ก็ให้10แหละ
ให้10โอ้โหขอบคุณมากครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์กนะครับผมที่เด็ดของเขาใหญ่เลยนะครับร้านโกเด้งร้านนี้นะครับ ลูกค้าเต็มเลยนะ เต็มทุกวันนะครับผม มาด้านนี้เลยสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่คุณน้องเอ้ยคุณพี่คุณน้องครับรสชาติเป็นไงครับ10เต็ม10ให้ได้เท่าไหร่ครับผมร้านนี้ ให้10เลยใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ นี่เลย นี่นะครับ อันนี้จะเป็นร้านเจ๊หมวยนะ ร้านเจ๊หมวยนะครับจะมีผักมีหมูมีอะไรสนใจสั่งได้นะครับ ร้านนี้เลยนะครับ อยู่หน้าร้านเลยนะครับผมค้าทยอยมาเรื่อยๆครับ เยอะมาก นี่นะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาดนัดกุดค้านะครับ มาเลยมาเลย ร้านนี้ติดชาร์ตแล้วนะครับผมที่หนึ่ง ขึ้นอันดับหนึ่งเขาใหญ่แล้วนะ มาเลยครับผม ฝั่งตรงข้ามตลาดนัดกุดค้านะครับ อยู่ฝั่งนี้เลย ด้านนี้เลย นะครับ สี่แยกตรงนี้ครับผม จำกันได้นะครับ ก่อนขึ้นอุทยานเขาใหญ่นะครับผม ผ่านไปผ่านมาแวะมาลองชิมนะครับผมร้านนี้เลย นะครับ นี่เลย สำหรับวันนี้นะครับขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับใครสนใจนะครับ เห็นเส้นแบบนี้หมดทุกวันนะครับผมร้านนี้กล้าการันตีสินค้าครับผม มาลองชิมกันได้ครับผม ก๋วยเตี๋ยวโกเด้งนายโก้นะครับผมมาแวะมาชิมครับผม ร้านนี้เลยร้านดัง ที่หนึ่งของเขาใหญ่ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ